กิ้ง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  สวัสดีค่ะ คลินิกกายภาพบำบัดกรวรรณกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เรานัดกันบ่ายโมงแต่ว่าก็เลทเล็กน้อยตามปกติกว่าคุณหมอจะสวยได้เนาะเออมันก็เป็นเรื่องธรรมดา คนไม่สวยก็ต้องแบบว่าเยอะหน่อยนึง เอ่อ เรื่องของ เรื่องของบุพเพสันนิวาสเอ๊ะเกี่ยวกันไหม เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนะคะเมื่อวานเป็นวันฮาโลวีนใช่ไหม ก็แบบว่าได้ทำทรงผมหลอกหลอนผู้ช่วยได้ผลดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะเพื่อนขอบคุณมาก เพื่อนเอาเนยปนมัตมาส่งนะคะเนยปนมัตรู้จักกันไหม
เพื่อนนี่
มาสิคะเพื่อนไก่มาสวัสดีเดี๋ยวเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ตอนนี้เพื่อนที่ฉันเป็นดาราหน้าจอค่ะ
เพื่อนตั้งแต่สมัย มัธยมปลายนะคะอ่านารีนุกุลอุบลราชธานีค่ะโรงเรียนหญิงล้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จบมาในกลุ่มนี้ก็ก็มีแฟนยากหน่อยนะไม่เจอผู้ชาย อันนี้อันนี้ไม่ได้โฆษณาขายนะคะเนยปนมัตค่ะอะไรคือเนยปนมัต แหมไม่ได้ตั้งใจว่าจะพูดนะขออ่านก่อน พรสวรรค์พอดีเนยกวนปนมัตพรสวรรค์พอดีสูตรหวานน้อยพลังงานเพียงพอเป็นปนมัตตามธรรมวินัยทานได้ทุกเพศทุกวัยอันนี้คือเนี่ยเขาใช้ ใช้ กินแทนน้ำปานะสำหรับคนที่ปฏิบัติธรรมหรือพระสงฆ์ก็ได้นะคะคือแทนที่เราจะไปทำน้ำปานะอะไรอย่างเงี้ยเราใช้เนยปนมัตเนี่ยแทนเลยซองหนึ่งก็ ซองหนึ่งก็จะมีอยู่สี่ชิ้น ใช่ไหมคะไก่สามชิ้น
ค่ะประมาณนะประมาณสี่ชิ้นค่ะยี่สิบกรัม
สามถึงสี่ชิ้นยี่สิบกรัม
ให้พลังงานเจ็ดสิบแคลอรี่
อ่าขายร้อยกรัมราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยกรัมราคาสองร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยกรัมราคาสองร้อยบาทอันนี้เนี่ยพอดีน้องสาวดิฉันเนี่ยเขาสั่งซื้อทุกทุกเดือนเดือนละ เดือนละกี่กรัม
ห้าร้อยบาทค่ะ
เดือนละห้าร้อยบาทนะคะให้เพียงพอสำหรับพระสงฆ์หนึ่งรูปฉันหนึ่งเดือนนะคะเพราะว่าจะลดภาระของคนที่ทำน้ำปานะไปถวายที่วัดวัดป่าที่ที่บ้านเกิดนะคะที่บ้านแมงม่อ โอเค อันนี้ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่จะลดน้ำหนักนะคะใช้ได้ด้วยนะ
ระบุแคลอรี่ให้ด้วยนะคะ
อ่าระบุแคลอรี่ด้วยอย่างเราไม่กินมื้อเย็นหรือคนที่รักษาศีลแปดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสั่งได้ค่ะสั่งได้คุณภาพค่ะเพราะว่าเป็นนักวิชาการสาธารณสุข เป็นผู้ผลิตเองค่ะอ่า โอเค ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเกริ่นไปถึงเรื่องของเกริ่นไปถึงเรื่องของ <laughs> อย่ามาแซว เรื่องของบุพเพสันนิวาสเออครั้งที่แล้วเนี่ย
เกี่ยวอะไรกับกายภาพ
อ่ะเดี๋ยวมันก็เกี่ยว อ่าฉันไปงานแต่งงานของอดีตลูกน้องนะคะที่ของโรงพยาบาลอุบลรัตน์ ก็ไปเจอน้องคนหนึ่ง น้องคนนี้เป็นนักกายภาพบำบัดเช่นกันนะจบ อืมจบจุฬา แถมโทอีกนะคะโทน่าจะเป็นเอ็กซ์ไซส์อะไรสักอย่างนี่แหละ เขาเป็นสาวสวยมีความสามารถนักวิ่งออกกำลังกายฟิต แต่ไม่มีแฟนสักทีไม่ใช่ว่าไม่มีหนุ่มมาจีบนะคะหนุ่มร้อยล้านหนุ่มขนาดไหนสเปคดีแค่ไหนโปรไฟล์ดีขนาดไหนก็ไม่เข้าตานาง สุดท้ายแล้วอะไรรู้ไหม มาเป็นพนักงานที่อุบลรัตน์เป็น full time แต่ก่อนเป็น part time สมัยรู้จักกัน ตอนนี้เป็น full time ปรากฏว่า มี คนไข้มาทำกายภาพแล้วลูกชายเขาพามา เออบอกโอ้โห อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะแม่สื่อทั้งหลายเนี่ยมองตาเป็นมันอุ้ยโสดทั้งคู่คนนี้ก็ดีคนนี้ก็ดี เป็นญาติที่เราแบบคุ้นเคยมาก่อนนะดิฉันเคยรักษาพ่อของเขามาก่อนตั้งแต่สมัยเปิดโรงพยาบาลใหม่ๆ เออพอมานี่ปั๊บมันคลิกทันทีเลยค่ะน้องก็อายุสามสิบกว่าแล้วนะมันคลิกทันทีโอ้นี่แหละเนาะเขาเรียกว่าเบื้องบนเขาจัดวางไว้ให้แล้วว่าจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้น ใครที่มีปัญหา ปวดหลังปวดคอปวดเข่าอะไรก็แล้วแต่ทำไมตะเวนไปทั่วก็ก็ไปนะกายภาพก็ทำหรือไปหาหมออะไรก็ก็ไปแต่ไม่หายแต่พอมาที่แห่งหนึ่ง คลินิกแห่งหนึ่งหรือโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนักกายภาพคนหนึ่งปรากฏว่าโอ้โหคลิกเลย มันง่ายๆเองหายแต้มหนูไปหยิบ